หลังจากลงคลิปนี้เสร็จแล้ว ผมขอไปล้างโทรศัพท์ก่อนนะ ค้างมากเลย คงต้องจุ่มสไลด์สัก2-3ที บางทีอาจจะลื่นขึ้นกว่าเดิมก็ได้ บายจ้า หมายความว่า ระหว่างที่ฉันติดแหงกอยู่ในหลีบชายแดนนี้ มาเทียสก็ได้ถูกกำหนดให้เป็นผู้สืบทอดของตระกูลงั้นเหรอ เลดี้ เดนเฟีย มีโมด เชื่อเขาเลย นอกจากแอกเซอร์แล้วยังมีมาเทียเอี่ยวด้วยอีก นี่มันกลายเป็นศึกสามฝ่ายแล้วนี่นา ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณชายใหญ่มาเทียสจะได้ครองตำแหน่งผู้สืบทอดแล้ว แต่ก็คงเป็นตำแหน่งแค่ในนามเท่านั้นแหละครับ ตำแหน่งดายุกเป็นของท่านเดนเฟียต่างหากครับ หนวกหู คงต้องลองคิดดูหน่อยซะแล้ว สิ่งที่มาเทียสหวงแหนที่สุดคืออะไรนะ ลูกสาวคนนั้นไง ที่ว่าครั้งนี้มาเทียสพามาด้วย ค่ะ ครับ ถ้าเด็กคนนั้นหายไป มาเทียสน่าจะเศร้าแย่เลยเนอะ มันคงสนุกน่าดู แม้จะไม่ควรตัดสินผู้คนจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่พวกคุณลุงนี่หน้าตาน่ากลัวชะมัด ถึงอย่างนั้นพวกพี่หญิงรับใช้ก็ดูน่ากลัวไม่ต่างกัน แต่ก็ยังใจดีเลยนี่นา คุณหนูเชียน ว่าที่เลดี้ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ไม่สิ ที่สำคัญกว่านั้นคือพวกเขาอยู่ฝ่ายพ่อฉันจริงหรือเปล่า ป๊าป๋า คนเหล่านั้นเป็นคนดีจริงๆใช่ไหม ฮ่า หือ แน่นอน ทำไมล่ะ ดูน่าสงสัยเหรอ นิดหน่อย พวกเขาดูน่ากลัวน่ะ อย่างนี้นี่เอง แย่เลยเนอะ พ่อหน้าหงอยไปเลย กังวลเพราะฉันบอกว่าเพื่อนๆน่ากลัวเหรอ มะ ไม่ถึงกับแย่หรอก ไม่สิ หนูไม่กลัว เยยชักนิด ถ้าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวฉันค่อยใช้ไอเทมเต็มแม็กจัดการเอาก็ได้พวกเขาไม่ใช่คนน่ากลัวหรอก เซียนสบายใจได้เลยนะ เดี๋ยวพ่อลองไปคุยให้เอง คนพวกนั้นเป็นคนใจดีมากจริงๆ แต่พ่อเชื่อว่าทุกคนใจดีนี่นา ยังไงก็ไม่ได้การแล้วละ การแข่งขันล่าสัตว์วันนี้ฉันต้องไปสืบดูให้ละเอียดแล้ว ฉันไม่อยากถูกฆ่าทิ้งเลย บอกแล้วไงว่าโบนี้มันไม่ได้ การจะทำตัวเป็นคนใจดีได้ก็ต้องเคยใช้ชีวิตแบบนั้นก่อนสิ หรือจริงๆควรติดเข็มกลัดแสงดาวนี้ โอ้ ถ้าเป็นอันนั้นคุณหนูเซียนอาจจะชอบก็ได้ ถ้าคุณหนูเซียนชอบก็คงดีสิ มาทำให้ดีกันดีกว่า เรายังเหลือการแข่งขันล่าสัตว์อยู่อีกนี่นา ดีละ ลุยกัน สถานที่จัดการแข่งขันล่าสัตว์ บ้านพักตากอากาศในป่าโลเซิร์น คงเหนื่อยจากการเดินทางแย่เลยนะคะ คุณหนูเซียน เหล่าพี่สาว ยังเหลือเวลาอีกสักพักกว่างานจะเริ่ม งั้นเข้าไปพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศก่อนแล้วกัน พ่อมีสิ่งที่ต้องเตรียม เดี๋ยวพ่อมานะ อือ ป๊าป๋า บายบาย คุณหนูเซียนให้เตรียมน้ำอาบไหมคะ หรือจะเป็นเค้กดีคะ ไม่ละไม่เป็นไร ถึงเข้าไปบ้านพักตากอากาศก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฉันคิดเยอะแยะไปหมดอยู่ดี ทั้งต้องคิดว่าจะเปิดเผยตัวตนเหล่าคนสนิทพ่อยังไง แล้วก็ต้องวางแผนเรื่องอัศวินศักดิ์สิทธิ์เทศที่นัดไว้พรุ่งนี้ให้รัดกุมอีกรอบด้วย แถมยังไม่รู้ด้วยว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่การแข่งขันล่าสัตว์ซึ่งจะมีในวันนี้บ้าง พวกพี่สาวยิบตามมาเยียวเข้า ฉันต้องเตรียมตัวเอาไว้ให้รอบคอบที่สุด เอาละมาตรวจสอบ artifact ที่คุณย่าให้มาอีกครั้งดีกว่า ติดตั้งทั้งหมด เรียบร้อย คุณลุงพวกนั้น วินาทีที่ฉันจับได้ว่าพวกเขากำลังคิดไม่ซื่อ ฉันจะใช้ artifact พวกนี้ทันที อะ อะไรน่ะ พวกพี่สาว เมื่อกี้ไม่ผู้ฉีกอายายแปลกๆ เหยอ คะ แบบไหน ที่นอกหน้าต่างค่ะ ใครหน้าไหน เหล่าเนื่องปะป๋า ปากหน้าตาพิศวงนั่นคืออะไรน่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นดอกไม้ พวกเพื่อนๆของท่านว่าธิดายุคคงตั้งใจจะเอาดอกไม้นั่นมาให้คุณหนูเซียนแน่เลยค่ะ เป็นดอกไม้ที่สวยจริงๆนะคะ สวยตรงไหนเนี่ย ดูยังไงก็เหมือนตั้งใจมาวางยาฉันมากกว่าไม่ใช่เหรอ หนีไปแล้ว คงเป็นคนขี้อายกว่าที่เห็นสินะคะ น่าสงสัยชะมัด ประหลาดจัง สิ่งที่ฉันสัมผัสได้มันคนละความรู้สึกกับเสียงที่มาจากคุณลุงพวกนั้นนี่นา หรือฉันจะคิดไปเอง มีคนแอบมอง